แล้วถ้าสวดไปแล้วความโมโหยังไม่ลดลงอะคะ
มันก็สวดไม่ได้ผล
อ๋อ
ได้ตอนสวดแค่นั้นเอง
งั้นแสดงว่าคำว่าสวดได้ผลเนี่ยจะต้องมีทรงของใจที่ออกห่างจากคลื่นแย่ได้เก่ง
ถูก
คำว่าคลื่นแย่คืออารมณ์เสียๆมีลดลง
ลดลง
อาการด่าคนมีน้อยลง
อาจจะไม่มีเลยก็ได้
ค่ะ
เพราะเราสวดไปนานๆเข้าเนี่ยมันบันทึกไง
ค่ะ
มันจะเข้าไปในอารมณ์ที่เราบันทึกมันเพลิน สวดไปมากๆเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งมันก็เพลินอ่ะใช่ไหมเออถ้าสวดทุกทุกวันน่ะ มันจำได้ไหม จำได้
จำได้
มันก็สะสมไปทุกวันทุกวันทุกวันวันละชั่วโมงอ่ะ เวลามีปัญหา
คำ
ขึ้นไม่ดีอ่ะถามว่ามันจะหลบไปไหม
หลบค่ะเพราะว่าจิตมันมันจะชำนาญกับการที่แบบเอ๊ะไออารมณ์แบบเนี้ยฉันไม่ชอบเลย
หลบนะ ใช่ มันจะหลบไปหลบไปหาพระ
ค่ะ
หลบไปสวดมนต์อะไรประมาณนี้
อ๋อที่หนูเดินเข้าไปบวกเขานี่แสดงว่าหนูยังไม่เก่งยังไม่ชิน
ไม่ใช่
เจอคนละพร้อมบวกเลยอะค่ะ
อ๋อ
คิดบวก
พร้อมบวกหมอนี่แหละค่ะ คิดจะบวกอะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเราสวดไปนานๆเนี่ยคลื่นของใจที่เคยชินกับการอยู่กับพระเนี่ยจะรู้สึกว่าขี้เกียจเสียเวลาไปอารมณ์ตุ่ยๆใช่ไหมคะ
ไม่ฮะ มันจะเป็นคนที่พูดน้อยแล้วนะ
พูดน้อย
อยู่เงียบๆแล้วอายุมากขึ้นจะจะบันทึกบุญแล้ว เพราะเข้าใจเรื่องของบุญ
อ่า โอ้ยอย่างนี้คนพูดมากเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้บุญไหลเลยเหรอคะ
ถ้าพูดมากก็พูดในธรรม
พูดในธรรม
ใช่พูดในธรรมชาติ
อืม
ก็ไม่พูดเหลวไหล
หลวงตาว่าการพูดเหลวไหลเนี่ย
คือมันไหล
ที่มันเป็นกับดักของพวกเราได้ง่ายที่สุดคือ
คือมันไหลเข้าหูคนนะ
นินทาคนเนาะ
ใช่
นี่รู้ไหมจักกระบุ๋มอะอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ประมาณนั้น
อ่า
มันต่อมันต่อขึ้นไม่ดีไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันจะกลับมาหาตัวเอง
โอ้หลวงตาเคยพูดอยู่บ่อยมากเลยอะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องที่สนุกปากที่สุดคือเรื่องไม่ดีของชาวบ้านนะคะ
ถูก
อืม
ยุคนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
แต่ถ้าเราเอาชนะใจเราไม่ให้มีคำพูดพวกนั้นได้หลวงตาว่าคือถ้าเราบริกรรมอยู่แบบคาถาจักรพรรดิอยู่
เราจะห่างจากโลก
เราจะห่างจากโลก
เราไม่ค่อยไปเป็นโลก โลกที่เขาเป็นอยู่เราไม่เป็น
อ๋อเราจะห่างจากโรคภัย
ใช่ ใช่ แล้วอายุยืน
แค่
แก่ช้า
แค่พูดไม่ดีนี้เป็นโรคเลยเหรอคะหลวงตา
โอ้โหมันไปหลายถ้า ถ้าเราพูดไม่ดีเนี่ยซึ่ง ซึ่งสิ่งที่เราพูดน่ะมันไม่เป็นความจริงนะมันเข้าหูคนโน้นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไกลไหมกลับมาหนักไหม
หนักค่ะ
มันเป็นคลื่นตัดรอนที่ไม่ดีด้วย
อืม
คลื่นความดีเข้าไม่ได้หรอกเพราะมันเยอะ
อืม
สวดนานๆก็ไม่เข้า
อ๋อ ก็จริงเนาะบางทีบางทีมันเป็นเรื่องไม่ดีที่จริง หลวงตาก็บอกว่าไม่ต้องไปพูด
มันไม่ต่อ
ไม่ต่อ
ต่อเฉพาะจักรพรรดิ กับหลวงปู่
แต่มันต้องกัดลิ้นตัวเองหนักมากเลยนะคะเพราะว่ามันคันปากอ่ะมันอยากพูดอ่ะ
ไปกัด มัน มันมันกัดไม่ได้หรอก
ค่ะ ถ้าเราอยู่กับจักรพรรดิมันไม่ต้องกัดลิ้นเลยนะคะก็เพราะเราจะรู้สึกว่าขี้เกียจมีการกระทำที่ก่อกรรมเนาะ
คือมันมีประโยชน์ในอนาคตอะ ในอนาคตโน้นตอนเราแก่ตอนเรา ชีวิตเรา มันจะ ไม่เหมือนชีวิตคนธรรมดา อย่างหลวงตาเนี่ยสวดตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าใช่ไหม ไม่หยุดเลย จนกระทั่งบวชก็ไม่หยุด ลองคิดดูเลยอายุแปดสิบยังไม่หยุดเลย เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยมันม่องหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะเพราะมันไม่ถนอม
อ่า
มันไม่รักตัวมันเอง
อืม
มันไม่รักตัวมันเองมันก็อายุสั้นไง
โอ้
จะไปโทษใครอ่ะ
โทษมันค่ะ
นะครับ
อ๋อต้องโทษเราเหรอคะ
คือถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆมันชินเข้าใจไหมไอ้คำว่าชินของหลวงพ่อเนี่ยสามารถจะสัมผัส โลกวิญญาณสามารถจะ ใหม่ๆสัมผัสแน่นอนอยู่แล้วถ้าตั้งใจจริงๆนะ
อืม
สัมผัสโลกวิญญาณสัมผัสความคิดของมนุษย์
หลวงตาพูดตรงนี้ดีมากเลยว่าอีกหน่อยมันจะชินแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหนูเชี่ยวชาญเพราะว่าคำว่าชินของหลวงตาเนี่ยถ้าสังเกตจริงๆแล้วนะมันอยู่แต่กับตัวเองอะแล้วก็อยู่แต่กับบุญ
ใช่ รู้หมดแหละแต่
อ่า
บางคืนมันก็ไม่ต่อ
คือเมื่อก่อนเนี่ยหนูเนี่ยจะเป็นคนชำนาญที่แบบโอ๊ยอันนั้นหมีดีอันนี้หมีน่ารักเห็นแต่ผิดแต่ชอบของคนอื่นทั้งหมดเลยลืมดูของตัวเองอะค่ะ แต่คำว่าชินของหลวงตาเนี่ยมันจะชินอยู่กับ อารมณ์ของตัวเองคลื่นบุญของตัวเอง
คือมันเข้าใจอ่ะเวลาเราสวดเนี่ยมันจะมันจะเข้าไปถึงธาตุนะ มันจะเข้าถึงความรู้สึกไง เวลาเราแผ่ให้ใครสักคนเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเปลี่ยนคลื่นเขาได้ด้วย เปลี่ยนที่คลื่นที่เขาไม่ดีก็เขาเขากำลังเขากำลังเจอคลื่นที่ไม่ดีคือกรรมไม่ดีอยู่เนี่ยสามารถจะเปลี่ยนให้เขาได้ เพราะเขาเห็นเสียงเราเห็นเราเนี่ย คลื่นของความดีของเราพุ่งไปที่เขา เขาเห็นเขาก็เกิดปิติพอเกิดปิติเนี่ยคลื่นความไม่ดีมันมาไหมมันถอยออกแล้ว
อ๋อ ค่ะ อืม นั่นหมายความว่า
สายใยที่เขามี คลื่นความดีที่มีในอดีตมันก็พุ่งขึ้นมา ใช่ไหมความดีก็ต่อเขา เพียงเราไปเปลี่ยนกันเอง
โอ้
เห็นเราก็รวยแล้วนะ ถ้าเขาจะรวยอยู่แล้วไง
ค่ะ ค่ะ
มันจะเห็นเราแล้วรวยทุกคนนะ
คือพอหนูฟังหลวงตาอย่างนี้เนี่ย
เห็นเราแล้วรวยอ่ะ ถ้ามันมีคลื่น ที่บันทึกไว้ในอดีตตอนนี้มัน มันโดนคลื่นที่ไม่ดี เข้าใจไหม คลื่นที่ไม่ดี ของมันอยู่
อืม
ทีนี้เราไปเปลี่ยนคลื่นให้เขาเนี่ยพอเปลี่ยนปั๊บคลื่นไม่ดีมันก็ห่างไปคลื่นที่ดีก็บันทึกไว้ขึ้นมา
ขึ้นมา
เหมือนผัวเมียด่ากันนะ มันมาได้ยังไง ด่าปุ๊บมาเลย
มันจำได้
เพราะมันทึกทุกวันไง
จำได้ ใช่
แต่ที่อยู่ด้วยกันบันทึกทุกวันคือปัจจุบันมันดึงอดีตไง
เพราะว่าบันทึกทุกวันแล้วตัวเองจำได้เราก็ยังมีอารมณ์ไปจดจ่อกับคำด่าเหล่านั้น
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนสวดมนต์แล้วเคยชินกับจิตที่แบบนะโมพุทธายะ
มันก็จะชิน
มันก็ไม่สนใจคลื่นอื่นเลยนะคะ
ถูก
แล้วเมื่อกี้ที่หลวงตาพูดมาว่าเนี่ยเขาแค่เห็นเราเขาก็โชคดี
ใช่
เขาก็ถูกหวยเขาก็รวยขึ้นแต่การที่เราจะเป็นคนคนนั้นได้อะหลวงตา
ใช่ เราก็ต้องฝึกไง
ใช่มันไม่ง่ายเลยนะคะ
อ้าวโธ่
เพราะหนูจะต้องแบบ
พระพุทธเจ้าก็มาจากมนุษย์ตาดำๆอย่างเดียวเนี่ยมันง่ายไหม
อ๋อ ค่ะ
เองเป็นคนหรือเปล่าท่านบอก
ค่ะ
เออท่านก็เป็นคนนะ
อืม
<laughs> เองต้องเข้าใจการเวียนว่ายตายเกิดนะมันเป็นธรรมชาติเนี่ยหนีพ้นไหมล่ะ มันหนีไม่พ้น
ไม่พ้น
แล้วเกิดไปไหนอ่ะ ตายแล้วไปไหน มันกำหนดไม่ได้มันไปตามกรรมไง เออศาสนาพุทธมันไม่ได้สอนอะไรเนี่ย
อ๋อ
พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดไม่เกิดได้ยิ่งดีประมาณนั้นแหละ อ้าว เกิดมาแล้วก็ต้องเตรียมตัวตายไง เอาไปได้ไหมล่ะเอาผัวไปได้ไหม เอาวายไปได้ไหม
ไม่ได้
ไปไม่ได้ บ้านก็ไปไม่ได้อ่านไปไม่ได้สักอย่าง
ได้ยินไหมฟ้า ค่ะ
<laughs> บวชเนี่ยบวชอย่างเขาเลยบวชเลยวันนี้โกนหัวเลย อ้าวก็ถูกแล้วไง
ซึ่งซึ่งหน้าเลยคิดคำถามไม่ออกเดี๋ยวนะ
โอ้สะเทือนทั้งวงการเลยนะถ้าบวชนะ
เหมือน
สะเทือนโลกธาตุเลยนะ
ถึงขั้นเป็นใบ้เลยจ้ะพระอาจารย์โกวิทต้องการจะถามอะไรไหมคะ อืม ค่ะ หลวงตาคะเมื่อกี้พอหลวงตาพูดถึงว่าโหเขาเห็นเราเขาก็จะนั่นการที่แบบหนูจะทำอย่างนี้หรือหลายๆคนเนี่ยค่ะเขาบอก
ใครๆก็ทำได้หมดเนี่ยทรงอารมณ์ให้ดีอ่ะ
ใช่
ทรงให้ดีทุกวันอ่ะ
คน คราวนี้เขาก็จะคิดแล้วว่าเอ๊ะมันต้องพูดยังไงนะระหว่าง
ไม่ต้องไปพูด
อ๋อ
สวดมนต์เฉยๆเขาเห็นก็ดีแล้วไง
แสดงว่าการที่เราจะเป็นผู้มีประโยชน์ไม่ได้อยู่ที่คำอธิษฐาน
ไม่มีคำ
มันอยู่ที่เราสวดมนต์
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
มันอยู่ที่เราทำ
ค่ะ
มันอยู่ที่เราดึงความดีในโลกมาไว้ที่เรา
โอ้ยอย่างบางคนนี่ตั้งท่าเลยขออาราธนาบารมีหลวงปู่ทุกชั้นทุกภพทุกภูมิคือเขาพูดยาวมากเลยค่ะ
ก็ดีแล้ว
แต่ลืมสวดอ่ะ
อ้าวไม่
แล้วเขาก็สบายใจว่าอธิษฐานเสร็จแล้วตอนเนี้ยฉันเป็นผู้มีประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
อาจารย์เราลองอารมณ์เสียดู ลองไปว่าใครดูหลวงปู่ก็ท่านก็หนีแล้วล่ะท่านไม่อยู่ด้วยหรอก
นั่นหมายความว่าถ้าหนูจะเป็นประโยชน์อารมณ์หนูต้องไม่เป็นโทษ
ถูก
แม้แต่น้อยเลย ค่ะ
โหมนุษย์เนี่ยถ้าใคร ดูแล้วสบายไม่มีใครไม่อยู่กับเราหรอก เดี๋ยวว่าแต่มนุษย์แต่ผียังอยู่กับเราด้วย
ค่ะ
เพราะอยู่แล้วมันสบายอ่ะ
ค่ะ
เออ
โอเคสาธุค่ะหลวงตาอันนี้เป็นคำถามจาก ทางบ้านนะคะบทสวดจักรพรรดิเนี่ยค่ะ เวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจเราก็คิดไปสวดไปมันยังจะได้บุญไหมคะ
ทำไมครับทำไมไม่คิดนะเรื่องราวของเราก็ต้องคิดอย่างนั้นนะ เพราะบทจักรพรรดิมันมีโลกธรรมด้วยอ่ะ
ค่ะ
มันมีโลกมีธรรมด้วย
สรุปว่า มีโลกมีธรรม
ใช่กลัวท่านจะเป็นจักรพรรดิท่านสร้างบารมีมาเท่าไหร่ข้อมูลมันมีอยู่แล้วไง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนหลวงปู่ท่านมีข้อมูลอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำไมไม่เอาจิตเราไปอยู่กับท่านนะ
อ๋อนั่นหมายความว่าการที่หนูฟุ้งซ่านคิดไปสวดไปไม่ใช่เรื่องผิด
ถูกแต่ต้อง
แต่ทำไมไม่ฟุ้งไปทางนู้นไปอยู่กับหลวงปู่
อยู่กับท่าน เราก็จะคิดออกว่ากูจะทิ้งผัวดีไม่ดีนะอะไรประมาณ
โอ้ผัวนั้นหายากอย่าเพิ่งทิ้งเลยใช่ไหมคะ
อ้าวมันก็จะบอกอยู่
โอ้
มันอยู่ในนั่นเสร็จแหละ
สาธุ เพราะว่าถามเอาจริงๆนะคะหวังว่าจะไม่ฟังอยู่นะคะเพราะว่าเคยถามหลวงปู่อะค่ะว่าจะเลิกดีไหมนะอยากออกไปจากตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะเสียงมันก็เข้ามาในหัวว่าไม่จากเป็นก็จากตาย
เออ ถูก
หนูก็เลยทนอยู่
โอ้ ท่านพูดถูกไหมเรา ไม่จากเป็นก็จากตายไง
ก็จริงค่ะ ใช่
เออ
แล้วถ้าเอาจริงๆนะคะถ้าอยากไปอยากเลิกจริงๆอ่ะไม่มานั่งถามหรอกค่ะเก็บผ้าไปเลยอะค่ะ
โอ้
การที่เราไปถามหลวงปู่เนี่ยแสดงว่ายังไงดีนะขวาหรือซ้ายอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง ที่หลวงตาเคยบอกว่ามันเบื่อเบื่ออยากอยากอะค่ะ
ใช่
สาธุ
เวลาอารมณ์ไม่ดีมันก็เบื่อ
ค่ะ
เวลาอารมณ์ดีมันก็อยากอะ
หนูถึงบอกว่าคำสอนหลวงตาน่ะดีมากว่ามันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าเราจะอยู่หรือเราจะเลิกใช่ไหมคะเราจะทำเท่ากับว่าอยู่ก็อยู่ให้มีความสุขถ้าจะเลิกก็ต้องไม่ทุกข์แล้วก็ยังสนุกกับชีวิตได้
ถูก
ก็ถึงบอกว่าการสวดจักรพรรดิเนี่ยค่ะทำให้รู้สึกว่าเป็นคนด้านและลันลา นะคะใจมันด้านๆแบบเราไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ถูก มันต้องอารมณ์ดีไง
อารมณ์ดี ใครๆก็อยากอารมณ์ดีมักจะมีคนเขียนมาหาหนูอะค่ะว่าอยากอารมณ์ดีแบบพี่เกดจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยากอะไรเลิกผัวไปอยู่วัดนะ
หมายถึงเขาใช่ไหมคะ
ใช่หมายถึงเขานะไม่ถึงเรา
อ่า
อยู่สัก เจ็ดวันอยู่สักเดือนนึง
อ่าค่ะ หลายๆคนที่ฟังอยู่นี้ก็ตั้งท่าคราวนี้สามีเปิดแชมเปญเลยนะคะแบบดีใจภรรยาไม่อยู่ฉลองนะคะ หลวงตาคะทำไมการอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ ถึงก็เขาเริ่มต้นจากการรักกันนะคนที่เป็นสามีภรรยาแล้วพออยู่กันไปทำไมถึงรำคาญกันนะคะ
ใช่ มันเบื่อไง ยุคนี้
หนูมันไม่ดีตรงไหนทำไมเขาถึงเบื่อเรา
ยุคนี้มันยุค วัตถุมันเจริญเข้าใจไหม
วัตถุเจริญ
มัน มันวัตถุมันสามารถจะดูเยอะแยะไปได้ใช่ไหม
ค่ะ
ประมาณนี้แหละ
อ๋อนั่นหมายความว่าคำว่าเบื่อเนี่ยคืออะไรที่มันจำเจซ้ำซาก
มันก็เบื่อ
มันก็เบื่อ
เขาก็อยากลองของใหม่มั่งเราก็อยากลองของใหม่มั่งอะไรประมาณนี้มันก็เลยแยกกันไง ถ้าเราทำใจได้ก็อยู่ในสังคมได้ ถ้าเราทำใจไม่ได้กูก็ทุกข์ทั้งวันนั่นแหละ
ค่ะ อืม ดังนั้นแล้วเอาจริงๆมันไม่ต้องเป็นเรื่องของความรักอะค่ะวิชาทำใจเนี่ยจริงๆเราต้องใช้กับทุกเรื่องเลยนะคะ
วิธีทำใจคือพิจารณาตามความเป็นจริงว่า ร่างกายไม่ใช่ของเรา อย่าว่าแต่คนอื่นนะ
อืม ก็ทำใจให้เป็นปกติไปซะ
ถูก มันจะไปไหนก็ช่างมันฉันยังรักเธออยู่นะจ๊ะก็จบแล้ว
ฉันยังรักเธออยู่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ค่ะหลวงตา หลวงตาบอกว่า
พิจารณาตามความเป็นจริงไงความเป็นจริงก็คือจริงอ่ะถ้าเราทำใจได้มันก็โอ้ยมันจะไปไหนก็ช่างมันเถอะ
ค่ะ
ทุกวันนี้มันวัตถุมันเจริญมันต้องทำใจอ่ะ
แสดงว่าคนที่ทำใจไม่ได้คือลืมมองตามความ
คือคนทุกข์
คือลืมลืมมองตามความเป็นจริง
มันต้องพิจารณาว่าในโลกนี้ไม่ใช่ของใครไง พวกเนี้ย โลกทุกวันเนี้ยมันมันไม่รู้ ถ้ามันรู้มันไม่ฆ่ากันหรอก มันไม่แย่งกันด้วย มันไม่ใช่ของใครมันอยู่ได้สักกี่ปีเอ้า
ไม่ต้องไปโกงใครมาเพราะว่าตายไปสมมติพรุ่งนี้หนูตายเนี่ยก็เอาไปไม่ได้สักบาท
ไม่ได้ฮะ
แต่พอพูดถึงเรื่องความตาย
มันมีปัญหานำลูกหลานนะนะเพราะสายใยแห่งกรรมนะนะ หลวงตาเคยเจอพวกนี้เยอะ สมัยที่ฝึกใหม่ๆอ่ะ บางคนในโลกไม่ปกติ แต่ต้องอะ ต้องดูแลเพราะอดีตลูกเป็นคนเลี้ยงดู
ค่ะ
มันเป็นสายใยแห่งกรรม จนกว่าจะตายไปสักข้างหนึ่งอะ ยุคปัจจุบันก็เหมือนยุคอดีตแหละแต่ยุคปัจจุบันมันกว้างกว่านะ ทำกรรมได้กว้างกว่านะฮะทำบุญได้กว้างกว่าด้วย
ในโลกของยุคโซเชียลนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
หลวงตาขาการฝากเพื่อนไป โอนนะคะไปทำบุญอ่าโอนไปใส่บาตรได้หมด
ได้หมดหรอก บุญน่ะมันได้หมดแหละ
บุญแสดงว่าบุญก็ไม่ได้อยู่ที่วิธีการแต่ขึ้นอยู่กับเจตนาตั้งต้นของตัวหนูเลย
โชว์ โชว์
โอ้สาธุเลยค่ะหลวงตา โอ้แต่ว่าวันนี้สิ่งที่หลวงตาพูดแล้วมันจึกก้านสมองสติของหนูมากเลยคือหนูอ่ะเป็นคนที่สวดมนต์เพื่อเอาบุญเข้าตัว แต่หนูเนี่ยก็เป็นคนที่อารมณ์เสียแล้วผลักบุญออกไปจากตัวอยู่เหมือนกันนะคะ
ตอนสวดมนต์เราอารมณ์ไม่เสียหรอก
ค่ะ แล้วบางทีอะค่ะหลวงตาสวดสวดอยู่อะค่ะ เพื่อนชื่อสามีอะค่ะอันนี้ไม่ใช่ของหนูนะคะ ก็เดินเข้ามาแบบ สวดอยู่นั่นแหละรำคาญจะ สวดอะไรกันนักกันหนาอย่างเงี้ย
การสวดมนต์ไม่ได้นั่งสวดเนี่ยยืนเดินนั่งนอน
ค่ะ
หลวงปู่หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาทำอะไรอย่าให้เขารู้
อืม
ถ้าเขารู้แล้วมีเรื่องดูก่อนว่าเขาชอบไหม
อ๋อเพราะหนูยังไม่ใช่แม่ชีดังนั้นเราต้องบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
ใช่ ถูกเขาจะรู้ได้ไงเราคิดอะไร
นะคะ สามีก็ต้องมีมนต์ก็ต้องสวดเราก็ไม่ต้องให้เขารู้
ถูก ใช่
อ๋อสาธุค่ะ
สามีก็ต้องก็ต้องใช้ นะสวดมนต์ก็ต้องสวดบันทึกบุญใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นิมนต์นิมนต์
อ๋อสาธุ มาเร็วมากเลยค่ะครูบาถามเลยไหมคะ
อ้าวถาม จะสวดแล้วเนี่ย
อ่ามีคำถามไหมคะในที่นี้มีใครอยากถามเองไหมคะ
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น เพราะว่าถามเองแล้วโดนแต่เรื่อง
อ้าวไม่มีใครถามแสดงว่ารู้หมดแล้ว รู้ไปหมดเลย